สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Lukus Matin อ่ะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมสมบัตินางเงือกนะครับ Mermaid นะครับของค่าย PG ไปดูหน้าเกมกันเลย เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ อ่ะ มาดูการตารางการจ่ายก่อนนะครับ ตัว Y จะเป็นคล้ายๆเป็นเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ตัวแพงสุดจะเป็นตัวมุกนะครับรองลงมาก็จะเป็นกล่องสมบัติ แล้วก็เป็น ตัวในน้ำอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะตัว Y จะเก็บคูณไปเรื่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะเกมนี้ไม่มีซื้อ free spin เช่นเคยกะจะมาซื้อให้ดูสัก 2-3 ไม้นะอ่ะขอเริ่มที่ bet 20เบาๆขอหมุนไปก่อนนะครับเพื่อน ไหลต่อ โอเคประมาณนี้อ่ะ ล้างหน้าด้วย bet 20 30 หมุนไปลุย ตัว Y จะอยู่แบบเดิมไปเรื่อยๆนะ scatter 3ตัวนะครับ ลืมแจ้ง นะครับตัว Y จะอยู่ข้างหน้าไปเรื่อยๆเลยนะ มาแล้ว เหลือ12หมุนนะครับ โหภาพสวยมากเลยนะเพื่อนโอ้400คูณ2ไปเมื่อกี้5คูณ35โอเค รางวัลก้อนโต417 บาทครับผม ไปกันต่อ นางเครื่องมันส่งจูบให้ผมด้วยนะ นี่นะถ้ามันแตกมันจะส่งจูบง้วให้ผมนะ8หมุนครับ นี้ส่งจูบไป1ที ส่งจูบไป1ที4หมุนครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาต เพิ่มเบ็ดนะครับ เพื่อความ มันของท่านผู้ชมทุกคน ลุย อนุญาตกดเองสัก10ทีนะครับ อนุญาตกดเองเล่นๆ10ที เผื่อ scatter มันจะมาหาผมนะ รูปสวยนะเพื่อนนางเงือกสวยมากเลย มันบอกว่า yes นะผม yes บอก yes come on มานะครับผม เริ่มต่อมันวายมันอยู่ต่อไปเรื่อยนะครับ มันเป็นเปลือกหอยนะเพื่อน มันจะ อยู่จนกว่ามันจะครบนะ มาแล้ว ได้อีก2ที มาแล้ว ไปกันต่อยาวๆ คูณ5มา ไม่ปลาไหลไม่มานะ โอเคครับ30หมุนครับผม ลุย นี่มันบอกว่า yes นะครับ yes เงียบนะ เงียบนะ เมื่อกี้นางเงือกมันบอกฮือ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 เลยนะครับ ไปต่อ โอ้ scatter ให้เพื่อนๆดูได้ไหมอะ อยากให้ scatter เพื่อนดูอะ อยากเข้าให้ดูอะ เกมนี้มันเป็นยังไงอะ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะ ผมอยากรู้ข้างในตัว scatter เหมือนกันจะเป็นยังไง นี่มันบอกว่า yes นะครับผม มา scatter มาแต่หนึ่งนะ ผมเราจะบ้า 13หมุนครับผม มาแล้วกับพุนหนึ่ง มาแค่นี้ เคด้วย แมงกะพรุนมา4ตัว มาอีก ปลาไหล ปลาไหลไฟฟ้า โอเค หอบสมบัติมา สมบัติมา เหลือ5หมุนนะเพื่อน 5หมุนของเราจะเป็นยังไง ปลาดาวนะครับ คิวต่อ โอ้โห เกือบไปถึงคูณ5นะ ไม่ถึงนะ ไปไม่ถึงฝัน โอเค ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะครับ เพื่ออรรถรสในการชมนะเพื่อนนะ เพื่ออรรถรสของเพื่อนๆในการชมนะครับ Come on baby yes เขาบอกนะครับ yes นะครับ 400คูณ 3,000 เลยนะครับ ขออนุญาต scatter ลงให้เพื่อนๆดูได้ไหมครับ พี่ PG ใจดีกับผมเลยนะครับ มาละ เอมาขั้นนะเมื่อกี้ ทำไมกล่องสมบัติไม่มาตรงกลางเมื่อกี้นะครับ Come on โอเคครับเพื่อน ก็ ขอ200แล้วนะ ลองดูเผื่อมันจ่ายนะ มาเลย ได้ไหม scatter อีกตัวหนึ่งได้ไหม ผมขอได้ไหม โหมไม่ให้ผมอ่ะเพื่อน ทำไงอ่ะ ไม่ให้ผมว่ะ ผมยังได้อีก3ทีนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะแตกไปอีก3ทีนะ ผมยังได้อีกทีนึงนะ ไม่ให้ผมจริงเหรอวะ มาแล้ว ผมขอได้ไหม ได้ไหมเพื่อน scatter ลงให้ผมดูหน่อยได้เปล่า นิดเดียว มาแล้ว นี่ละ ดอกนี้ มาเลย มาเลยพี่นางเงือก มันหลอกผมหลายรอบแล้วนะ มันหลอกให้ผมเสียวอ่ะ แล้วมันก็ไป มาละปลาไหลมอลเล่ กระเบนไม่มานะช่องหนึ่ง หรือว่าเกมนี้เราจะไม่ดู free spin วะเพื่อนๆ ผมเริ่มท้อกับนางเงือกละ นี่มันส่งจูบให้เรานะ ไม่อยากได้จูบได้ตังค์โว้ย อ่ะ ไป สุดท้ายครับเพื่อน bet 200ที่30หมุนนะครับ ถ้ามันได้ก็ถือว่าโชคดีของเรานะเพื่อนแต่ถ้าไม่ได้ scatter เข้ามาผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมพยายามเต็มที่แล้วจริงๆผมเต็มที่ให้เพื่อนโอ้โหดอกนี้2,200เห็นไหมเพื่อนผมพยายามเต็มที่แล้วครับ ผมพูดจริงๆ มันเข้ายากเกิน แต่ผมก็อยากให้เข้าให้เพื่อนดูนะ ถ้ามันเหลือ23หมุนนะเพื่อนถ้ามันไม่ได้ผมก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะ ผมทำเต็มที่แล้วจริงๆ20หมุนสุดท้ายเพื่อน scatter มันไม่เข้าให้เราจริงเหรอเพื่อน ยังนิ่งอยู่นะ scatter 10หมุนสุดท้ายเพื่อนมันจะมาให้ผมไหม ผมยังลุ้นให้มันมาอยู่นะ ผมอยากให้มันมาอยู่นะเพื่อน ถ้ามีช่อง3นะไหลยาวเลยเมื่อกี้ หกหมุนเพื่อน โอเคค่ะเพื่อนๆ โอ้โห มันไม่มาให้ผมเลยว่ะ ถือว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆถือว่าผมมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะละกันนะว่ามันมายากปะแค่ไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบหรือใครที่สงสารผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ